สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมาลัยผ้าถุงนะคะ มาลัยผ้าถุงออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
เออ
สวยๆแบบนี้เลย
เออจับไม่ได้
มีหลายแบบนะคะ มีแบบเป็นมาลัยเป็น ลายไทยนะคะ แล้วก็เป็นลายดอกไม้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะ
เอา
มีหนึ่งละ ผ้าถุง กิ๊บสำหรับหนีบนะคะ หลอดนะคะ หลอดที่ผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าออกแบบนี้เลย ผ่าครึ่งหลอดแล้วนะคะ
มันไม่จับละ
นี่ แล้ว ริบบิ้นลวดนะคะ ริบบิ้นลวด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กรรไกรนะคะ เราจะได้ไม่ห่างกันไกลนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็
ไม่จับจะไปไหน
พับผ้าพับให้มันเป็นจีบนะคะเท่าๆกันนะคะ
จับไม่โดน
วันนี้เราจะมาจีบกันนะคะ
อืม
ไปกันเลย เรามาจีบกันเลยนะคะ จีบให้มันเท่าๆกันนะคะ
ไม่โดนไม่เห็นจับ ไม่ไป เออ
ไม่มีใครจีบเราก็จะจีบผ้านี่แหละค่ะ
กดคนรัว รัวสุดแล้ว มันหยิบไม่ได้มันติดกรอบอีก จับเห็นหน้าขาก่อน
เท่าๆกันแล้วเราก็ใช้กิ๊บหนีบนะคะ
จับไม่โดน
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดปลายผ้านะคะ
มันยากไง คุณจ๋าครับผม โอ้โห โคตรหนัก
จากนั้นเราก็ เอาหลอดมาวางอย่างนี้นะคะ
มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
แล้วก็หนีบไว้อย่างนี้นะคะ
อุ้ยแต่ครีมเรายัง
ป้องกันให้ไม่ให้มันทำง่ายขึ้นนะคะ
แบบเลย
ไม่ให้มันหลุดง่าย
มาเรียมันดันเลย
แล้วก็เอาลวดมา
ดันกันแบบ
ประมาณ1 วานะคะ
แล้วก็ว่าจับ ราแวนมีอยู่ตัวเดียว
ทบครึ่งนะคะแบบนี้ ประมาณ
อืม
สุดแขนเลยค่ะ นี่สุดแขนแบบนี้เลย พับครึ่งแบบนี้
ไม่ได้รับให้คนเดียว อืม
เราก็ทำการมัดนะคะ เพราะว่าเราจีบเสร็จแล้วเราก็มัดใส่กันเลยนะคะ มันก็จะได้
มี
อยู่ด้วยกัน ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ จนสุดปลายผ้านะคะ แล้วก็ขยับตัวนี้มาหนีบตัวนี้ไว้
มัน นะ ไม่มี skill ดิเหี้ยแม่งวิ่งไม่ออก
นี่มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะไม่หลุดนะคะ เทคนิคเลยนะคะเนี่ย
แม็ก โอ้
ถ้าเราใช้เป็นด้ายนี่มันก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่
มันวิ่งไม่ออกสักตัวเหี้ยไหน
แต่ว่าใช้เป็น ริบบิ้นลวดแบบนี้มันก็จะเกิดความยืดหยุ่นนะคะ ในการ ทำให้พวงมาลัยดูสวยขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ไปจนสุดปลายผ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็เหลือปลายทั้งสองด้านให้เหลือให้มันเท่าๆกันนะคะ พยายามพับให้มันเหลือเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปใน หลอดที่เราสอดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สอดแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ
อืม
ดึงเลยก็ได้ให้มันรัดนะคะ ก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะดึงทีหลัง แต่ว่าดึงทีหลังเรากะ ลวดไม่ถูกนะคะ ว่ามันจะพอไหมบางที ลวดมันก็สั้นไป ดึงไปเลยดีกว่า ทำแบบนี้ไปจนสุด เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สอดมาจนครบ
มันก็จะมีเสียง
ทุกช่องแล้วนะคะ เราก็ตรวจดูว่ามัน
ถ้าเป็นดาว น่าจะ
ขยับขยับให้มันเท่าๆกันนะคะ
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่กายเอาธงยกถังมาอย่างดี โอเค
เสร็จแล้วก็ทำการมัดได้เลยค่ะ
โอ้ สวย โอ้ ไอ้กูกล้ามาช่วยผลัก ก็เลยรอด เยอะจริง ทำไมค่อนข้างแบบ ป่วนใช้ได้เลย มันจะได้มี damage เยอะ damage โคตรแรง
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก สั่งได้นะคะ ใน TikTok ก็มีนะคะ Facebook ก็มีนะคะ Shopee ก็มีนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ